Smiggle Wear a Smile Meet Smiggle
เย้
นี่นะคะจาก smiggle.com สวยมากค่ะ
หยิบเลยไม่หยิบเลย
อุ้ยแล้วก็สัมผัสก่อนสัมผัสก่อน
ตูนสตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้อง
การ์ตูน
แม่โบค่ะ
ปะตักนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
นี่
รีวิวกล่องดินสอเก่า
รีวิวกล่องดินสอเก่า
ใช่รีวิวกล่องดินสอเก่า
อะไรเนี่ย กล่องนี่มัน Smiggle ปลอมนี่นา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เขาเรียกว่า Smiggle โบเบะไม่ใช่อะไรนะที่เราไปซื้ออะไรนะไม่ใช่โบเบะอะไรนะ
Smiggle ก๊อป สำเฮง
Smiggle ซ้อมเพลง
นะครับอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วเนาะ
ของปลอม
มีเพื่อนๆเขียนมาว่ามันเป็นของปลอมใช่ไหมป้าก็รู้ว่ามันเป็นของปลอมแล้วล่ะแต่ซื้อมาให้การ์ตูนใช้ก่อนว่าจะรักษาของได้ดีแค่ไหน
แต่เนี่ยดูใช้ให้มันพองอ่ะ
ดูดิสภาพเก่ามากเลยครับจากสีชมพูหวานแหววเนาะ
เดี๋ยวก็เป็นดำ
ก็ใช้มา1 ปีเต็มๆใช่
1ปี แล้วอันนี้นี่อะไรครับคุณแม่
นี่
ตัวที่สองไหม
Smiggle จากที่ไหนสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์
สามชั้น สิงคโปร์
อันนี้ของปลอมมะเนี่ย
ของแท้ค่ะแม่สั่งเพื่อนแม่ซื้อให้
โอเค
โอ้โห
น้องอันนี้ฝากน้องซื้อให้เพราะว่าน้องการ์ตูนเป็นเด็กดีค่ะน้องสอบได้คะแนนเยี่ยมเลย
ก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญแล้ว
ปิด
ใช่
กัน
เทอมแล้วพรุ่งนี้ก็ปิดแล้วค่ะ
แล้ว
ปิดเทอมแล้วด้วยนะครับ
นี่ดูดำแต่มันเย็นมาก
เรามาดูกันนี่
ไหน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 
ว้าว อุ้ย
โอ
ตื่นเต้นไห้ม อู้นี่ไงดูถุง Smiggle
นี่ Smiggle นะครับ
ใช่ ถุง Smiggle นะคะเดี๋ยวแม่เอาลงไปข้างล่างก่อน
เขียนว่าอะไรบ้างคุณแม่
สมีเกอร์
Smiggle Wear a Smile Meet Smiggle
เย้
นี่นะคะจาก
นี่
smiggle.com สวยมากค่ะ
หยิบเลยไม่หยิบเลย
อุ้ยแล้วก็สัมผัสก่อนสัมผัสก่อน ว้าวอุ้ยสวยมากเลยอะเอาไม่ตื่นเต้นเลยอะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะคะเก็บอาการ
เย่หน่อยเย่หน่อย
โอ้ นี่ไงมันมีกี่ชั้น
นี่ให้เพื่อนดูใกล้ๆเลย
สามช้อน
ให้เพื่อนดูใกล้ๆมีกี่ชั้นนะ
3 ชั้น
สามช้อน one two three
นับ โอ้โหโอเค
ดูรูปข้างหน้าก่อน
มีข้างหน้าเป็นรูปนะคะ
รูปข้างหน้าเป็นอุ้ย
โอ้ย
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ข้างหลังเป็นอะไรคะ
ไอศคร
ไอศีครีมมัน
ม
โอ้สะท้อนแสงด้วย
ถ้าเนี่ยแม่จะบอกให้ว่าถ้า Smiggle ของแท้เขาจะเขียนติดนะคะแล้วก็จะมีป้ายห้อยแล้วมีบาร์โค้ด
นี่มี serial number
ใช่แล้วก็มีบาร์โค้ดแล้วก็เนี่ยค่ะจะมีปั๊มทุกจุดเลยนะคะ
ไม่สบายอีกแล้ว
มาไกลมากเลยมาจากสิงคโปร์เลย
ค่ะ ขอดูเนื้อใกล้ๆหน่อยเนื้อมันนิ่มไหมลูก
นิ่ม
นี่ไหม
แล้วลองสัมผัสกับอันของปลอมไหม
อันเก่า
ต่างกันไหม ต่างกันเลยใช่ไหม
ไม่แข็งกว่า
อันนี้สีเขาสวย สีเขาสวย
สีสวยสวยจริงอ่ะเนาะ
ข้างในเลยได้ไหม
อ่ะเปิดดูข้างในค่ะเปิดดูข้างใน
เปิดดูข้างในเลยชั้นหนึ่งมีอะไรมั่ง
เปิดดูก่อน
ชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งชั้นนี้เนาะ
ชั้นหนึ่งเอาอันไหนก่อน เปิดมาแล้ว
ค่อยนะ ว้า
โอ้โห
ว
มีหลายชั้นมากเลยตูน
เฮ้ยอันนี้หนูอยากได้
นี่ชั้นแรกหนูจะใส่อะไรเนาะ
ชั้นแรกหนูจะใส่ สี
โอเค
ใส่สี
อ่ะเราดูชั้นต่อไป
ชั้นสองชั้นสอง
ไป
ชั้นต่อไปอ่ะปิดไว้ก่อนดูชั้นต่อไปก่อนนี่ชั้นที่สองเป็นอะไรเอ่ย
โอ
ว้าวอันนี้ใส่อะไรคะ
้
อันนี้หนูจะใส่ดินสอตรงนี้หนูจะใส่
ดินสอ ยังลบเงี้ยเหรอคะ
เพียงลบ
ยังลบก็ได้ไม่บรรทัดก็ได้
ได้หมด
ต่อไปชั้นสามค่ะ
ชั้นสามอ่ะปิดก่อนค่อยๆปิดค่อยๆรูด อ่ะ ต่อไปชั้นสามค่ะลูก
โหมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูดิ
ใช
ดูจา
่
กมือน้องการ์ตูนนะครับ มันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าหัวการ์ตูนอีกอะ <laughs> ดูดิใหญ่กว่าหัวการ์ตูนอีกอะ
มันกลมกว่า
ดูชั้นสามค่ะมีอะไรเอ่ย
โอ้ยชั้นนี้สวยนะเนี่ยสีม่วง
สีถูกใจ
เฮ้ยเป็นสีถูกใจน้องการ์ตูนเลยเนี่ยสีม่วงเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่ ไม่ชอบสีม่วง
ดูขนาดรีวิวยังใส่เสื้อสีม่วงเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้ยสวยมากเลยดูดิเห็นไหม
Smiggle 3ชั้นนะคะ
ตรงนี้ก็มีเหมือนเดิม
อันนี้แม่ซื้อมาในราคา ที่เขาลดนะคะในราคาที่เขาลด
1,050
ใช่1,050 บาท
รู้สึกว่าที่สิงคโปร์เขาเซลล์เนาะ
ใช่ช่วงนี้เป็นแบบ
ก็เลยสั่งได้นะครับ
งาน big sale ของเขา ใช่ค่ะ
ใจไหมตูน
ใจ
ถูกใจงั้นโอเคเอาเก็บค่ะ
เขาจะเปลี่ยนเดี๋ยวเขาจะใส่ก่อนก็คือตรงนี้นะคะที่แม่ให้เป็นของรางวัลเด็กดีแต่ว่าน้องการ์ตูนต้องรักษาใช้ให้ได้หลายๆปีเลยนะคะใช้จนกว่าจะพังเลยโอเคไหม
จะใส่แล้ว ว้า ว
อันเนี้ย Smiggle สำเพ็งเนี่ย หนูใช้ไปเท่าไหร่
ปีหนึ่ง
หนึ่งปีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ย
มันใช้ได้ยันป .6 เลยนะ
โหดินตูนอยู่ปอะไรปหนึ่งจะขึ้นปสอง
ป .2 จะขึ้นป .2
ได้ใช้ตอนปสอง ต้องอยู่ให้ถึงป
ป .6
ห้าปสี่อะปสี่ปสี่
ไม่อย่างน้อยก็ได้สัก2 ปีใช่ป่ะเออนะได้แต่ไม่เป็นไรก็ลองดูถ้ามันพังเราก็ต้องเอาคะแนนมาแลก
เปลี่ยนใหม่
ถ้าพังก็นี่ไงก็เอานี้ไปใช้เหมือนเดิม
ใช่แล้วถ้าแค่ไม่พังเลย
เดี๋ยวป้าเก็บไว้ให้ <laughs> โอเคไหม
โอเค จัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องการ์ตูนตื่นเต้นนะคะขอจัดก่อนเปลี่ยนจากกระเป๋านี้เป็นกระเป๋านี้นะคะให้น้องการ์ตูนจัดดูว่าตรงไหนจะอยู่ตรงไหนบ้าง
นี่จะเปลี่ยนเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ยังไม่ทันเปิดเทอมเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะลอง
เอาไปเรียนพิเศษก่อนค่ะ
เอาไปเรียนพิเศษเนาะ เริ่มเลยค่ะ
เริ่มค่ะจัดเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อพวงกุญแจมาแขวน
โอ้โห ไม่ตื่นเต้นเลยเอานี่ก็ได้ เอาเริ่มชั้นที่สองก่อนเลยเหรอ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ใส่ดินสอก่อน
ได้อันนี้ใส่ตรงนี้ดินสอ
ตรงนี้จะใส่ HB ตรงนี้จะใส่ 2B
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะเขามีแยกค่ะ
มันจะเปิดไหมนะ
เปิดชัวร์
เปิดชัวร์
วิทำไมมีเยอะจังเลยเนี่ยสอง
ดินสอนี่ใช้ได้หนึ่งเทอมแล้วเนี่ยการ์ตูน
แม่ ของการ์ตูนมีเยอะมากค่ะคือใช้ได้หลายปีอ่า
นั่นน่ะเพื่อนๆคนไหนนะครับมีดินสอเยอะก็กดไลค์ให้น้องการ์ตูนด้วยนะ
พี่จิ๋วไง
พี่จิ๋วก็มีใช่ไหม มาเรียบร้อยดึงด้านแล้วต่อไปด้านที่สอง ใส่ดินสอประจำตัวใช่ไหมคะนี้
ใช่ค่ะ HB
ต้นดินสอเป็นดินสอยี่ห้อเลยนะ
HB
ไม่
HB
HB ก็คือดินสอธรรมดาทั่วไปสีดำแต่ 2B ก็คือเขาทำอะไรนะทำอะไรนะ
สอง
เอาไว้ทำข้อสอบ
ใช้ทำข้อสอบมันจะดำเข้มแล้วก็ฝนได้สวย
ต่อไปเป็นชั้นต่อไปนะครับ
ใส่อะไร
ใส่ยางลบ
เยอะมากยังลบอะค่ะ
เยอะ
คือ
เตรียมพร้อมเผื่อหาย
เราใช้แค่ก้อนเดียวก็พอแต่เรา พกไปเป็น เยอะมากค่ะ
แปลว่าเด็กๆทุกคนต้องพกเยอะอย่างนี้แน่นอนอ่ะ ต่อไป
ต่อไปสีเอาไว้ไหนคะ
สี
เขาเอาสีเข้มไว้ด้านหน้าเอาสีอ่อนไว้ด้านหลัง
โอเค เลือกเลย
จะเอาสีเข้มมาด้านหน้าสีอ่อนมาด้านหลัง โอ้โหอย่างนี้คงใช้เวลาจัดเป็นชั่วโมงอ่ะ
ชั้นมัน3ชั้นไงเขาก็เลยเหลือพื้นที่เยอะใช่
เหลือพื้นที่เยอะ
เหลือพื้นที่เยอะเพราะว่าอันเนี้ย
อันนี้หนูก็นึกว่ามันเป็นสีดำนะ
เมื่อกี้แค่ชั้นเดียวก็ต้องหาพื้นที่ให้เขาอีก
นี่มาดูตรงนี้ค่ะ นี่
อะไรคะ โอ้โห ม้ายูนิคอร์นแดบเหรอ
teacher ให้นี่
ขอ teacher ให้มา ทำท่าไงนะ
น้องทำได้
โอ้โหแดบแดบ เสร็จยังคะการ์ตูน
ใส่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับนี่การจัด ดินสอน้องการ์ตูนอันนี้สีอะไรครับเป็นสีเข้มเหรอ
สีเข้ม
เล็กฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งหนึ่งเป็นสีอ่อนโอ้โหแล้วตรงกลางอะไรคะ
สีอ่อน
ตรงกลางเป็นดินสอล้วนๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นดินสอ
ดินสอ
2B นี่เป็นดินสอธรรมดานะครับ
HB
อันนี้ก็เป็นการรีวิวอะไรนะ
HB
กล่อง
กระเป๋า
นี่
ดินสอ
ดูตรงนี้ด้วยดูตรงนี้ด้วย
สมิเกอร์
กล่องดินสอ Smiggle ใหม่
ไม่ปกติน้องการ์ตูนเขาจะพกเยอะมากเลยค่ะ
นี่
เยอะเยอะสองกระเป๋าแล้วใช่ไหมลูกอันนี้ดีอย่างเลยคือมันมี3ชั้นใช่ไหม3ชั้นนี่ทีเดียวเลยค่ะจบเลย
ใส่สีได้เยอะมาก
เยอะมากนะครับ
ทนความร้อนได้ไหมคะ
ทนความร้อนไม่ทนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมกด ติดตามแล้วกดถูกใจช่องน้องการ์ตูนด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นรีวิวสนุกๆนะครับที่ซื้อเพราะว่าน้องการ์ตูนเขาสอบได้นะครับ
ใช่แล้วน้องการ์ตูนสอบได้คะแนนดีนะคะก็เลยมีรางวัลให้เนาะเพ่ราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้สิ้นเปลืองนะคะ
ใช เนาะอะไรก็ใช้ได้นะครับผมขอให้มัน
ใช่แล้วเหมือนกันหมดค่ะเด็ก
ขอให้มันแบบใช้แล้วอยู่ได้นาน
แต่ ใช่ แต่อันเนี้ยคือน้องการ์ตูนเขาใฝ่ฝัน
มันไม่หนัก
มานานแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่หนักเลยอะ
โอเคยังไงคลิปนี้เดี๋ยวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เอาไปใส่กระเป๋าดีกว่า
โอ้โหใส่กระเป๋าไปไหนคะ
ไปเรียนค่ะ
โอเคเลยพิเศษค่ะโอเคได้ค่ะ
ไปเรียน เพิ่งจะปิดเทอมจะไปเรียนแล้วเหรอลูก
เรียนพิเศษค่ะเรียนพิเศษ
โอเคไปเรียน
ไปเรียนค่ะไปเลย
ออกนอกหน้าต่าง ตูนสตอรี่